สวัสดีครับ มือถือของใครที่ทำงานช้ามากนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถซื้อมือถือใหม่ได้นะครับ หรือคิดว่าเครื่องของเราเนี่ยอาจจะถูกแฮ็กหรือเปล่านะครับ มีใครแฮ็กกล้องแฮ็กดูข้อความอีเมลนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เป็นภัยคุกคามในตัวมือถือหรือเปล่า มือถือถึงทำงานผิดปกตินะครับ วันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วยในการตรวจสอบความปลอดภัยในมือถือนะครับ รวมถึงช่วยให้เครื่องของเราเนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นนะครับ เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ก็จะเป็น แอป Anti Hack นะครับ แต่แอปตัวนี้เนื่องจากว่าโฆษณาจะค่อนข้างขึ้นเยอะหน่อยนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากดูโฆษณาก็ควรจะปิดเน็ตไปก่อนนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะกดเปิดโหมดเครื่องบินไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่เราทำการซ่อมเครื่องเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาดูโฆษณานานนะครับ เพราะแอปตัวนี้มีฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นประโยชน์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับโอเคเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ กดเปิดแอปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไป เฉพาะฟังก์ชันที่น่าสนใจจริงๆ ที่จะช่วยเครื่องของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือสแกนแอปนะครับ ตัวนี้เขาจะ ออกแบบมาเพื่อทำการสแกนนะครับ ตัวแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ซึ่งจำนวนแอปพลิเคชันที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็แต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันนะครับ ก็แนะนำว่าให้รอจนกระทั่งแอปทำการสแกนเสร็จนะครับ ห้ามย่อหน้าจอนะครับ ห้ามปิดหน้าจอเพื่อให้แอปทำงานได้อย่างถูกต้องที่สุดนะครับ เมื่อแอปทำงานเสร็จนะครับและเครื่องของเราโอเคปลอดภัยนะครับ ให้สังเกตแค่ตรงนี้นะครับ Infect Infear เนี่ยนะครับ ก็คือให้มันเป็น0นะครับ skip เป็น0นะครับ แล้วก็ status การสแกนแอปเนี่ย เป็นโอเค แค่นี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านล่างอ่ะไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าก็เป็นแค่สปอนเซอร์โฆษณาลิงก์ไปหาตัวแอปตัวอื่นแค่นั้นเองนะครับ เราอาจจะกด more to do เข้าไปดูก็ได้ฮะเห็นไหมฮะ สุดท้ายก็คือ successful done นะครับก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ใครที่มีปัญหานะคะก็จะขึ้นตัวแอปมาว่าติดปัญหาอะไรก็ไปแก้ตามที่หน้าจอแอปบอกนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะฮะตรงนี้ Unknown Source ก็เป็นการตรวจสอบดูนะว่าเครื่องของเราเนี่ยมีแอปที่ไม่ได้โหลดมาจาก Play Store ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ใครที่ชอบโหลดแอปนอก Store มาเยอะๆนะฮะก็แนะนำให้ดูนะฮะแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับว่าแอปที่โชว์ในหน้านี้ โอเคมาเราไว้ใจหรือเปล่าถ้าเราไว้ใจได้นะครับ ก็โหลดมาจากเว็บที่เป็น ต้นฉบับของแอปจริงๆ ก็อาจจะปล่อยไว้ได้ แต่ถ้า ไปโหลดจากคนอื่นแจกมานะครับ หรือว่าได้แชร์มาถ้าไม่ค่อยไว้ใจนะครับ ผมแนะนำให้ลบทิ้งนะครับแต่อันเนี้ยของผมเป็นแอปกันโฆษณาเพราะนั้นผมโหลดมาจากเว็บหลักจริงๆนะครับตอนนี้ก็เป็นแอปที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีชื่อเสียงนะฮะก็ไว้ได้นะฮะแต่ใครที่แบบ ไม่ค่อยไว้ใจนะฮะว่าจะเป็นสปายแวร์ในเครื่องหรือเปล่าผมแนะนำให้ลบทิ้งนะครับ ต่อไปนะครับแอปในส่วนของแอป Analyzer นะฮะตัวนี้ก็ จะมาดูในเรื่องสิทธิ์การใช้งานนะครับ 2 ตัวนี้ผมไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่โหลดจากใน Play Store ตรงนี้ก็แค่เป็นเขาแจ้งเตือนไว้ว่าโอเคมันมีสิทธิ์ในการดูข้อความนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแอป Messenger นะครับ มันดูข้อความมันไม่ซีเรียสอะไรนะฮะ IP2 นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ network นะครับไป เล่นอะไรนะครับ ก็ไปลองใช้งานดูนะครับ IP2 ต่างๆต่อไปนะครับฟังก์ชันนี้ก็แนะนำให้กดใช้งานนะฮะ Start Repair นะฮะในกรณีที่เครื่องเราแบบช้ามากๆนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวไฟล์ของระบบ Android มันเสียเองนะครับ เพราะนั้นก็แนะนำให้กด Repair นะครับแล้วก็กด Start Repair นะครับหลังจากนั้นรอให้แอปทำงานนะครับ จนเสร็จทุกขั้นตอนนะฮะแอปจะทำการตรวจสอบพวกไฟล์ขยะต่างๆนะฮะที่อยู่ใน Android ไฟล์ที่เสียหายนะฮะจากการใช้งานไฟล์ที่เป็นเศษซากของแอปพลิเคชันที่เราทำการ uninstall หรือลบคือออกไปจากเครื่องแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังบางทีมันยังเก็บพวกเศษนะครับ พวก thumbnail หรืออะไรพวกนี้ไว้นะฮะก็ให้รอนะฮะจนแอปทำงาน เมื่อแอปทำการซ่อมระบบ Android ของเราเสร็จแล้วนะฮะก็จะขึ้นหน้าจอสรุปแบบนี้มานะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กด run อีกครั้งนะครับ แล้วผมแนะนำว่าอย่างที่บอกนะครับ อย่ากดย่อหน้าจอนะครับ อย่าปิดหน้าจอแอปจะได้ทำงานได้ อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับ โอเค ฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าต้องการทำการบูตนะครับบูตให้ ทรัพยากรของเครื่องเนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นก็แตะที่รูปจรวดนะครับ อันนี้เป็นแบบไวนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เขาก็จะทำการตรวจสอบระบบเครื่องต่างๆนะฮะหลังจากนั้นก็แตะที่นี่เลยครับที่เป็น จรวดกระพริบเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำการ ตรวจสอบนะครับ ระบบต่างๆนะฮะให้ทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ โหมดนี้จะใช้เวลาไม่นานนะฮะในการตรวจสอบเครื่องของเรานะครับก็จะช่วยทั้งในเรื่องของ Clear Cache ต่างๆนะครับ เรื่องลดความร้อนนะฮะก็ปุ่มเดียวนะฮะจะช่วยจัดการได้อย่างเสร็จสรรพเลย อันนี้ก็เป็นการเคลียร์ขยะด้วยนะครับ กด clean ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ จบทุกอันนะฮะก็ต่อมานะครับ Powerful Boot นะฮะก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของ RAM โดยเฉพาะนะครับ กด ตรงนี้ไปจะเป็นเรื่องของการเคลียร์แรมนะฮะถ้าใครมีปัญหาเมมเต็มนะฮะเล่นเกมแลคอะไรพวกนี้ก็มากด Powerful Boot ด้วยนะครับ โหมดตัวนี้จะไม่ได้ช่วยเรื่องของการเคลียร์พื้นที่นะฮะเรื่องของแรมเป็นหลักนะครับ App Manager ตรงนี้เป็น ฟังก์ชันในการ ตรวจสอบนะครับว่า มีแอปตัวไหนอยู่ในเครื่องบ้างนะครับ Install App คือแอปที่เรา install ติดตั้งเองจาก Play Store นะครับ System App คือแอปที่อยู่ในเครื่องนะฮะแอปตัวไหนไม่ใช้ผมแนะนำให้กด uninstall ไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างในเครื่องของเรานะครับ ใครมีปัญหา ตัวแบตเตอรี่นะครับหมดไวนะครับ เครื่องร้อนบ่อยนะฮะก็กด Battery Saver ดูนะฮะแล้วก็กดที่ Optimize นะฮะก็จะเป็นการปรับแต่งนะครับ การทำงานของมือถือ Android ให้ทำงานได้ดีที่สุดแล้วก็ใช้แบตเตอรี่เนี่ยอย่างเหมาะสมนะฮะเครื่องของเรานะจะได้ไม่มีแอปที่ drain บ่อยทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะว่าแอปที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะก็ไม่ควรจะมากินแบตเตอรี่ของเรานะครับแบตเตอรี่ของเราจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ รอจนฟังก์ชันขึ้นเป็น successful นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับตรงนี้มีการ optimize แบตเตอรี่แล้วนะครับถ้าต้องการปรับแต่งค่าอื่นก็กดเข้า setting ไปนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเวลาหน้าจออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วเมนูนะครับของ อีกอันหนึ่งที่แนะนำถ้าเน็ตช้ามากๆ ก็แนะนำให้เข้าไปดูที่ Who is on Wi-Fi นะฮะจะเป็นการเช็คดูว่ามีเพื่อนบ้านของเรานะฮะมา ทำการแย่งเน็ตไปใช้หรือเปล่า แต่ถ้าเข้าไปแล้วโชว์เฉพาะเครื่องที่อยู่ในบ้านของเราก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ เมนู Tool นะฮะตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือต่างๆ ที่จะใช้ในการแชร์ไฟล์ APK หรือจะ backup ไฟล์แอปพลิเคชันก็ได้นะครับตอนนี้ Device Testing ก็ใช้ในการ ทำการทดสอบตัวมือถือต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันต่างๆ ในการ ช่วย เครื่องทำงานนะครับ ก็แบตเตอรี่ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตนะฮะ CPU Cooler เป็นเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการลดความร้อนนะครับ Device Info เป็นเครื่องมือที่ใช้ดูสเปคเครื่องของเราเองนะครับManager ตัวนี้ก็เป็นคอนโซลนะครับ dashboard ให้ดูประสิทธิภาพเครื่องของเราโดยรวมนะครับ ถ้าตรงไหนมีปัญหานะครับ ก็สามารถกด clean ไปได้เลยนะครับเขาก็จะทำการเคลียร์นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ให้มี มากที่สุดนะครับ มุม บนซ้ายนะฮะ มุมบนซ้ายก็ยังซ่อน ฟังก์ชันบางตัวที่น่าสนใจนะครับ เป็นเมนูที่ใช้เรียกง่ายๆนะครับPermission Manager ตรงนี้ใช้เข้าไปในการตรวจสอบนะครับว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีการใช้สิทธิ์ อะไรบ้างนะครับ ที่น่าจะไม่ปลอดภัยหรือปลอดภัยนะฮะก็สามารถเลือกกดเข้าไปดูได้ Permission ตรงนี้ใช้ในการแยกนะครับเป็นแบบเป็นตามสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าต้องการแยกตามแอปพลิเคชันก็เลือกมาที่ My App นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแบ่งตามแอปพลิเคชันนะฮะเราก็กดเข้าไปดูเอานะครับนี่นะฮะก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าแต่ละแอปเนี่ยเลือกใช้สิทธิ์อะไรไปบ้างนะครับก็อันไหนที่ใช้สิทธิ์ที่ไม่ควรจะให้ก็อาจจะลบแอปออกไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแอปที่จำเป็นต้องใช้ก็เก็บไว้ก็ได้นะฮะโดยเฉพาะแอปที่เราโหลดจาก Play Store ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยเขาต้องการตรวจสอบนะครับ ตัวนี้มีแอปตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Morse Code นะครับตัวนี้เป็นแอปที่จะใช้ในการแปลงรหัสนะครับตัวหนังสือเป็น Morse Code ตรงนี้ก็จะมี A ถึง Z เลยนะฮะแล้วก็มีอักขระอื่นๆแต่ถ้าเราต้องการพิมพ์ข้อความเองนะฮะสามารถอยากรู้ว่าข้อความที่เราพิมพ์เนี่ยถ้าแปลเป็นรหัส Morse เนี่ยจะเป็นยังไงเราก็แตะไปที่ Convert Morse Code ได้นะฮะสมมุติว่าผมจะพิมพ์คำว่าEasy Android นะฮะ เนี่ยฮะก็ถ้าเป็น Easy Android Morse Code ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถ้า เราจะเอาไปใช้งานก็สามารถ Copy ข้อความไปนะฮะหรือกด Play ดูก็ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแอปตัวหนึ่งนะครับที่ มีฟังก์ชันหลากหลายนะฮะอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวเลยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องโฆษณาขึ้นเยอะหน่อยแต่ก็อย่างที่ผมบอกกด ปิด เน็ตไปนะครับหรือไม่งั้นก็กดโหมดเครื่องบินนะครับระหว่างที่เราทำการซ่อมแซมตัวเครื่องของเราเมื่อใช้งานจนเสร็จหมดแล้วนะฮะก็อย่าลืมไปกดเปิดเน็ตคืนนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้รับข้อความใหม่ๆการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ